โอ้ยบังจนได้ ไม่รอดแล้ว
ห้องเนอร์เซอรี่คะวันนี้จะมาแสดงเพลงอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ดูคะ
หมูสองตัวครับ
ลูกหมูสองตัวนะคะ แล้วลูกหมูสองตัวเนี่ยคุณครูอะไรเป็นผู้ฝึกสอนคะ
คุณตุ๊กกับพี่ทางครับกับพี่กระต่ายครับ
โอ้โหผู้ฝึกสอน3คนเลยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะแสดงหรือยังคะ
ลูกหมูสองตัว
ลูกหมูสองตัวค่ะ แล้วพร้อมที่จะแสดงหรือยังคะ
พี่ว่าแบบไม่ใหญ่
ค่ะ พี่พันธุ์กับพี่กระต่ายนะคะ พร้อมหรือยังคะน้องแทน
แล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ ลูกหมูสองตัวค่ะเชิญชมเลยค่ะ
เจ้าหมูสองตัวมันเป็นเพื่อนกัน มันเดินกันทั้งวันเดินไปเดินมาอยากปีนต้นไม้ไปเก็บลูกกิน อยากจะบินโฉบลูกไม้ป่า ไม่เป็นเลยได้แต่เดินมองพวกมันเลยต้องเดินไปเดินมา เกาะกิ๊ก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 เกาะ เกาะกิ๊ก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 เกาะ เจ้าหมูสองตัวมันเป็นเพื่อนกัน มันเดินกันทั้งวันเดินไปเดินมาอยากปีนต้นไม้ไปเก็บลูกกิน อยากจะบินโฉบลูกไม้ป่า ไม่เป็นเลยได้แต่เดินมองพวกมันเลยต้องเดินไปเเดินมา กอกกิ๊ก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 กอก กอกกิ๊ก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 กอก
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆห้องเนอร์เซอรี่ด้วยค่ะเดี๋ยวเด็กๆอย่าเพิ่งลงนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปอีกทีนะคะเชิญค่ะ
นะคะคุณพ่อคุณแม่กระต่ายทั้งหลายนะคะ ที่รู้ตัวว่าของเราเป็นลูกกระต่ายนะคะ มาเตรียมตัวถ่ายรูปไว้ตรงนี้ได้เลยสำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่ใช่นะคะ ขอความกรุณาให้เว้นที่ให้ผู้ปกครองของห้องกระต่ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ